สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับจะมาให้เพื่อนๆดูระบบต่างๆนะครับในเกมว่าเรามีอะไรบ้างก็ตอนนี้เราอยู่ในช่วงทดสอบนะทุกคนเขาให้เปิดทดสอบเล่นตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 นะครับก็วันที่ 4 เขาก็จะปิด closed beta นะครับแล้วก็จะเปิดจริงวันที่ 6 นะทุกคนก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่ามีระบบในตัวเกมมีระบบอะไรบ้างเราจะได้รู้ก่อนเล่นนะครับว่าเราไม่ควรทำอะไรแล้วก็ควรทำอะไรบ้างในตอนเริ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูส่วนระบบกันก่อนนะทุกคนว่ามีระบบอะไรบ้างอะอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีระบบแปรรูปเราจะมีแปรรูปนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแปรรูปนะครับเราสามารถเอาหมูของเราที่น้ำหนักเต็มแล้วนะครับก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับจะขึ้นว่าเป็นแม็กน้ำหนักนะทุกคนตรงนี้อย่างเช่นเราใส่ตัวนี้ไปนะครับน้ำหนัก 580,000นะครับก็ตรงนี้เขาก็จะเต็มแล้วนะทุกคนน้ำหนัก 580,000ก็เราก็ไม่ควรใส่เพิ่มนะทุกคนอย่างเช่นถ้าเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปอีกตัวนึงมันจะกลายเป็น1 ล้านถูกไหมทุกคนแต่เวลาเราขายจริงๆเราจะได้แค่ตัวเดียวนะทุกคนก็ไม่ควรทำนะไม่ควรใส่2ตัวนะครับควรใส่แค่ตัวเดียวห้ามเอาตัวไปใส่เพิ่มนะทุกคนเพราะเราจะไม่ได้กำไรเพิ่มนะ เราจะขาดทุนด้วยซ้ำก็ไม่ควรใส่นะทุกคนถ้าตรงนี้เต็มก็คือเราเอาใส่แค่เท่านี้พอเตือนไว้ก่อนนะทุกคนห้ามใส่เกินนะตรงนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เราสามารถอัปเกรดแปรรูปได้นะครับก็จะยิ่งเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นไปอีกอย่างเช่นถ้าแบบพี่อัพเป็นเลเวล6นะครับก็เรากดอัปเกรดก็จะเป็นเลเวล7เลเวล7ก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นจาก 580,000นะครับก็จะกลายเป็นแปรรูปได้ถึงน้ำหนัก 980,000นะทุกคนยิ่งเราอัพมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถแปรรูปได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับนี่เลเวล7เขาจะสามารถใส่แปรรูปหมูได้ถึง3ตัวต่อครั้งนะทุกคนตอนนี้ใส่ได้แค่2ตัวนะนี่ตอนนี้ใส่ได้แค่2ตัว ในส่วนของแปรรูปก็ประมาณนี้ทุกคนเราก็สามารถเอาหมูมาแปรรูปได้ แล้วพอเราแปรรูปเสร็จเราจะได้อะไร เวลาเราแปรรูปนะครับหลังจากเราแปรรูปเราจะได้เป็นพวกหินอัปเกรดตัวนะครับนี่เป็นหินอัปเกรดนะทุกคน ก็จะสามารถเอามาอัปเกรดตัวละครเราได้นะครับในส่วนของหินอัปเกรดตัวนะทุกคนก็จะมีอยู่4แบบนะครับก็จะมีเป็นสีน้ำตาลเป็นระดับ common นะเป็นขั้น1แล้วก็สีเขียวเป็นขั้น2สีฟ้าเป็นขั้น3แล้วก็สีม่วงเป็นขั้น4นะสีน้ำตาลนี่เราจะได้จากการแปรรูปหมูระดับ1ดาวแล้วก็สีเขียวจะเป็นหมู2ดาวแล้วก็สีฟ้าจะเป็นหมู3ดาวนะครับแล้วก็สีม่วงจะเป็นหมู4ดาวเราจะเอาไว้ทำอะไรอันนี้เราจะเอาไว้ปลด limit level หมูนะทุกคนเลเวลหมูตอนนี้นะตันที่50นะครับตอนนี้นะเวลมัน max ที่50เห็นไหม หลังจากเราใช้ไอหินนั้นปลดปุ๊บเขาจะเพิ่มจาก max level 50เป็นเลเวลเป็น60นะครับนี่เห็นไหม แต่เราต้องไปแปรรูปหมู1ดาวเดี๋ยวไปซื้อตัว1ดาวก่อนเดี๋ยวเรามาแปรรูป1ดาวให้ดูนะนี่นะครับแปรรูป1ดาวปั๊บ เห็นไหมทุกคนเราก็จะได้เจ้าหินก้อนนี้มา ก็คือหมู 1 ดาวจำเป็นนะทุกคน ถ้าเราจะปลด limit level อย่างเช่นเนี่ย เราต้องการปลด limit level ตัวนี้นะ สมมุติเพื่อนๆต้องการปลด limit level ตัวนี้นะครับ ขั้น 1 มากดตรงคำว่าอัปเกรดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ limit break นะครับ นี่ เขาต้องการ 40 อันนะทุกคน เห็นไหม 40 อัน ต้องใช้ทั้งหมด 40 อัน เพื่อที่เราจะได้ปลด limit break เป็นเลเวล 60 นะครับ แล้วก็หลังจากเลเวล 60 ปุ๊บ เราก็มากด นี่ตัวนี้พี่ 60 ละนี่ตัวนี้พี่เลเวล 60 นะครับ แล้วถ้าต้องการให้เป็น 70 ก็ limit break ต้องใช้เป็นสีเขียวนะทุกคน เท่ากับว่าหมู 1 ดาวนะทุกคน หมู 1 ดาว หมู 2 ดาวเนี่ย แนะนำว่าเพื่อนๆห้ามกดตรงนี้นะครับ ห้ามกดขายเด็ดขาดนะทุกคน ห้ามกดขายนะครับ ให้มาแปรรูปเท่านั้น ต้องมาแปรรูปเท่านั้นนะทุกคน เพราะถ้าเพื่อนๆเอาไปขายนะครับ เราจะอัปเกรดหมูไม่ได้เลย สุดท้ายเพื่อนก็ต้องไปหาตัว 1 ดาวมาอัปเกรดแปรรูปอยู่ดี ก็คือ 1 ดาวสมมุติถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการมันแล้วอ่ะ เพื่อนๆแค่ต้องการทำให้มันน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปแปรรูป หลังจากเราแปรรูปเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หินตรงนี้มานะครับ เป็นพวกหินเนี่ย อันนี้ก็คือที่พี่บอกไว้ก็คือตรงนี้จะได้เป็นจากหมู 1 ดาว สีเขียวได้ 2 ดาว แล้วก็อันนี้ได้ 3 ดาว ก็ถ้าเรียงจากเลเวลนะครับ ตอนนี้ต้องการจาก 50 เป็น 60 ก็จะต้องใช้หินก้อนนี้นะครับ Common Rune 40 อัน เราก็ต้องเอาหมู 1 ดาวมาแปรรูป ถึงจะได้เป็นเลเวล เท่าไหร่วะ 60 แล้วก็พอเรา 60 ปุ๊บ แล้วเราต้องการไป 70 เราต้องไปเอาหมู 2 ดาวมาแปรรูปจนได้หินก้อนนี้นะครับ หินสีเขียว เดี๋ยวพี่ดูให้ว่าต้องการกี่อัน ขอดูแป๊บ เราต้องการเป็นเลเวล 70 นะ เราก็ต้องการ 60 อันเลยนะ เดี๋ยวพี่แปรรูปหมู 2 ดาวให้ดูว่าได้กี่อัน นี่สมมตินะ เอาตัวนี้มานะ ซื้อมาปุ๊บ ซื้อมา แล้วก็ เดี๋ยวเราเร่งโตมันก่อน นี่เร่งโตก่อน เร่งโต โตไวๆ ไป นี่แล้วก็เอามันไปเชือดเลยนะทุกคน เอามันไปเชือดก่อน ปุ๊บ นี่แล้วเราก็กด complete ไปเลย เห็นไหมทุกคน เราก็จะได้มา 2 อัน แต่อันเนี้ย พี่ว่าอยู่ที่น้ำหนักด้วย น้ำหนักเยอะอาจจะได้เยอะขึ้นนะ เดี๋ยวลองดูอันนี้ได้2นะ สมมติพี่เอาตัว 500,000 ไปย่อยนะ เอา 500,000 ไปปล่อยนะ ปุ๊บ 580,000 ได้ 3 อัน ก็น่าจะได้ประมาณนี้ทุกคน 2-3 ต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย สมมุติต้องการ4ต้องการ 60 อันก็โหก็ต้องย่อยทีเยอะ ก็ต้องแบบย่อยทุกวันน่ะทุกคน ก็จำเป็นมากๆ ห้ามกดขายทิ้งเด็ดขาดเลย ก็เตือนเพื่อนๆไว้ก่อน เพราะขายทิ้งก็คือเราจะได้ 1,000 อ่ะ ไม่คุ้มจริงๆ แนะนำให้เอามาแปรรูปนะครับ ก็ห้ามขายนะทุกคน ก็เตือนเพื่อนๆไว้ เพราะถ้าขายเราก็จะลำบากเกิน ขาดทุนอ่ะ <laughs> ขาดทุนอ่ะ <laughs> ขายหมูก็ต้องเอากำไรนะทุกคน ห้ามขายขาดทุนนะ แล้วก็ในส่วนของอาหารนะครับ ก็มากดตรงที่บ่อน้ำตรงนี้นะทุกคน ก็จะมีตรงนี้เขาจะมีคำว่า food require อะไรเนี่ยตรงเนี้ย จะมีตรงเนี้ยตัวเลข0เนี่ยก็คือตอนนี้ไม่มีหมูหิวนะทุกคน สมมุติตรงนี้ถ้ามันขึ้นว่าเป็นตัวเลขนะครับเป็นขึ้นเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 อะไรเงี้ยก็เป็นจำนวนหมูที่ต้องการกินนะครับก็จะใช้จำนวนอาหารตรงนี้ สมมุติตรงนี้ขึ้นเป็น 5 แล้วก็กด confirm ไปเลยครับตรงนี้จะลดไป 5 ชิ้นนะทุกคนถ้ามันขึ้นว่าอาหารไม่พออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูตรงเนี้ยจำนวนอาหารเพื่อนๆไม่พอกับตัวเลขตรงนี้นะครับเขาก็จะกินไม่ได้ หมูมันก็จะไม่สามารถป้อนอาหารหมูได้นะครับเพื่อนๆต้องมาดูตัวเลขตรงนี้นะครับคือถ้าตัวเลขตรงนี้มันขึ้นเท่าไหร่เพื่อนๆก็ต้องใส่ให้อาหารตามจำนวนตรงนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะสามารถให้อาหารได้ถึง 80 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็มีอาบน้ำด้วย แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับหลังจากหมูคลอดลูกออกมานะทุกคนเดี๋ยวผสมให้ดู1ตัวนะนี่ผสมไปปั๊บ วิธีเก็บเลเวลนะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีเก็บเลเวลช่วงแรกนะทุกคนเดี๋ยว หลังจากเราผสมเสร็จปุ๊บอยู่ไหนวะหาตัวท้องกัน นี่เราก็สามารถใช้ยาเร่งเกิดนะครับอันนี้นะเป็นสีเหลืองอันนี้ก็กด confirm ไปเลยเขาจะคลอดลูกออกมาทันที แล้วก็อยู่ไหนนี่มันจะคลอดตัวเป็นตัวนี้นะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้จะมีขึ้นเป็น หมวกหิวอาหารเนี่ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือหิวนะทุกคนแล้วก็มีแมลงวันตอม วิธีเก็บเวลนะครับก็หลังจากคลอดลูกนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆกดอาบน้ำมันก่อนแล้ว EXP จะเข้ามานะครับ EXP ก็จะขึ้นนะครับแล้วก็จะมีพอหลังจากเรากดตรงนี้ก็จะเป็นเลข1เห็นไหม food เนี่ย food ก็จะเป็นเลข1แล้วก็ป้อนไปเลยนะครับ1อันก็จะเสียตอนนี้มีเบอร์เกอร์3เราให้กินเบอร์เกอร์ไป EXP ก็จะขึ้นนะทุกคนหลังจากเราให้อ่ะปุ๊บนี่จาก90เป็น140 EXP แล้วเห็นไหมก็วิธีเก็บเวล ก็มีแค่ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาเก็บเลเวลจากตรงนี้ได้นะครับเราสามารถลง
แล้วก็
dungeon เพื่อเก็บเลเวลได้นะครับก็เก็บได้วันละ10ครั้งต่อวันนะทุกคนนี่เราเดี๋ยวจะเข้าไปสู้ให้ดูนะวิธีเล่นนะทุกคนนี่ก็แค่เข้าเราก็ต้องเลือกหมู3ตัวนะทุกคนในการลงดันนี่เราก็เลือกไปเลย1ตัว ที่พี่แนะนำก็คือเราจะต้องมีตัวหน้ามีกองหน้า1ตัวนะครับเป็นตัวแท้งนี่เราก็ต้องให้มีตัวแท้งนี่แล้วก็มีอะไรอ่ะมีนักดาบอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นนักธนูหรือนักเวทก็ได้อยู่ข้างหลัง แล้วก็กด play ไปนะครับเขาก็จะไปสู้เราจะใส่หมูได้แค่3ตัวเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็กดเร่งความเร็วตรงนี้นะครับจะได้ไม่ช้านี่เขาปล่อยมันตีไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่าหลังจากจบตรงเนี้ยแล้วเราก็จะได้ EXP นะทุกคนเราก็รอฆ่าบอส จะมีอยู่3 turn นะอันนี้เป็น turn ที่2นะครับหลังจากจบ turn ที่2ก็จะไปสู้กับบอสอันนี้เจอบอสแล้ว สู้กับบอสต่อบอสตายเรียบร้อย แต่ dungeon เนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะทุกคนอันนี้เป็นระดับ easy หลังจากเพื่อนๆผ่านด่านนะครับเราจะได้ EXP 50 นะครับแล้วก็จะได้เป็นหินเอาไว้อัปเกรด skill นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น reward ของ dungeon นะแล้วก็จะมี dungeon ทั้งหมด4ดันนะครับก็จะเป็น มี Volcano แล้วก็มี Arctic แล้วก็มี Forest แล้วก็มี Maze นะ4 dungeon นี้ก็จะมีความแตกต่างตรงที่เราจะต้องหาหินอัปเกรดตัวละครนะครับอันแรกเขาก็จะเป็นหมูสายนักรบนะทุกคนเป็นตำแหน่งยืนตรงกลางนะครับแล้วก็มีอันที่2เขาจะเป็นหมูแท้งก็เป็นหมูสายแท้งเขาก็จะมาเก็บอันที่2นะครับเพื่อไปอัปเกรด skill แล้วก็อันที่3จะเป็นส่วนของนักธนูก็เป็นหมูสายธนู อันที่ 4 จะเป็นหมูนักเวทก็จะมีอยู่ 4 อาชีพนะทุกคนก็เรียงตามนี้ทุกคน ในส่วนของ dungeon นะครับก็มีประมาณนี้นะทุกคน 4 ด่านนะครับก็วันแรกหลังจากเกมเปิดนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆมาลง dungeon ให้ครบ 10 ครั้งต่อวันนะครับลงให้ครบ 10 ครั้งนะวันแรกเพราะถ้าเราไม่ได้ลง 1 ครั้งนี่ถือว่าเราจะตามเพื่อนๆไม่ค่อยทันนะทุกคนก็ EXP 50 ก็เยอะมากๆแล้วก็เราก็จะได้หินอัปเกรดด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของก็อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามแปรรูปนะครับอันนี้ก็จำเป็นมากๆเราจะสามารถเลี้ยงหมูได้มากขึ้นนะครับตอนนี้หมูก็จะดู limit ตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้ 12/15 เห็นไหมครับด้านขวา ก็ตรงนี้ถ้ามันเต็ม 15 ปุ๊บก็คือเราจะไม่สามารถ ผสมพันธุ์หมูได้แล้วนะครับก็คือคอกเราเต็มเราต้องขายหมูทิ้งหรือแปรรูปหมูทิ้งนะครับเราถึงจะผสมต่อหมูต่อได้นะ แล้วก็มาที่สมมุติเราต้องการให้หมูมันมากขึ้นแล้วก็มากดอัปเกรดตรงนี้นะครับ ก็อัปเกรดบ้านหมู นี่ pig limit หลังจากเราอัปเกรดจาก 15 ก็จะเพิ่มมา 2 ตัวเราจะสามารถเลี้ยงเพิ่มได้อีก 2 ตัวนะครับ แต่ก็ใช้เงินเยอะนิดนึง 580,000 แล้วก็ยิ่งเรามีหมูมากเท่าไหร่เราก็จะได้เงินต่อวิมากขึ้นนะครับเห็นด้านขวาไหมจะเป็นกระปุกหมูออมสินตรงนี้ หลังจากเรากดรับเราจะได้เงินนะครับตอนนี้พี่ได้เงินวิละ3ทอง ก็ถือว่าน้อยมากๆตอนนี้ก็คือเก็บมาได้ถึง 13,000 แล้วหลังจากเรากดจิ้มที่หมูกระปุกตรงนี้นะครับเงินจะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะจาก 470,000 ก็จะเป็น 480,000 เห็นไหมนี่เงินก็จะเด้งแล้วก็มันจะเก็บเงินให้เรา2ชั่วโมงนะครับหลังจาก2ชั่วโมงตรงนี้ก็จะเต็มนะทุกคนเราก็ต้องคอยมากดนะครับแล้วก็ในส่วนของวินาทีที่เราอยากให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับเราจะต้องมีหมูที่ระดับดาวสูงมากๆตอนนี้พี่ก็ผสมได้แต่หมูหน้าเดิมๆเนี่ยได้แต่หมู4ดาว <laughs> เนี่ยหมูซ้ำๆเนี่ย แต่ก็ที่พี่บอกไปก็คือเราไม่ควรกดขายตรงนี้นะทุกคนเราควรเอาไปแปรรูปนะครับ ซึ่งแปรรูปก็จะต้องใช้เวลานานนิดนึงเพื่อนๆก็ต้องเนี่ยหลังจากเรากดใช่ไหมโอ้ยตัวนี้ประจนภัยอยู่ทำไมตัวนี้ หลังจากเรากดแปรรูปนะครับ จะต้องรอถึง8ชั่วโมงเลยนะครับก็คือแปรรูปแล้วเราก็ปล่อยไปก็ได้ครับไม่ต้องใช้เพชรค่อนข้างเปลืองเพชรนิดนึงไม่ควรกดนะทุกคนก็ไม่แนะนำให้กดเท่าไหร่เพราะเพชรค่อนข้างจำเป็นนิดนึงไม่ควรเอามากดอย่างนี้นะทุกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูบ้างนะทุกคนก็จะมีฟาร์มฟาร์มอยู่ข้างบนเห็นไหมนี่ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะนี่ก็มีฟาร์มเรามากดฟาร์มปุ๊บตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็น theme skin นะครับแต่เราต้องไปซื้อแล้วก็มีเป็น pig line นี่เราก็จะแบบ เพื่อนๆเวลาเข้ามา ฟาร์มเราเขาก็จะดูตำแหน่งหมูของเรานะครับหลังจากเรากดหมูเขาก็จะมายืนเรียงเป็นตำแหน่งที่เราต้องการนี่เพื่อนเขาเข้ามาเช็คเราก็จะเห็นหมูเราอย่างนี้นะ แล้วก็เราสามารถใส่ข้อความได้นะครับก็มากดตรงนี้ครับ unuse ตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์นะ edit text นี่เราก็พิมพ์ไปอย่าขโมยนี่ <laughs> พอเราพิมพ์ว่าอย่าขโมยนะทุกคนแล้วหลังจากเวลาเพื่อนเขาเข้ามาที่ฟาร์มเราแบบมาเยี่ยมอ่ะ เขาก็จะเห็นข้อความนะครับว่าอย่าขโมย <laughs> ก็ถือว่าช่วยได้นิดนึงนะ <laughs> ถ้าเขาขโมยนี่ก็ ลบเพื่อนเลย
Nope.
<laughs> มีอะไรอีกอ่ะมีในส่วนของ Market นะครับนี่ Market ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนอยู่มุมขวาบนอันที่3นี่ Market หลังจากเราได้หมูมานะครับสมมติเราจะต้องการผสมหมูเอ้ยสมมติเราผสมหมูแล้วเราไม่ได้ใช้อะทุกคนเราก็มาขายตรงนี้ได้นะครับนี่แล้วก็เอาหมูมาตั้งขายได้นะทุกคนนี่เราต้องการขายตัว4ดาวเรากดไปเลย แล้วเราก็ตั้งราคานะครับนี่ตั้งราคาไปเลย100นี่ แล้วเพื่อนๆเขาก็จะมาซื้อหมูของเราเราก็จะได้เงินเป็น Ruby Shop นะครับเอ้ยเราก็จะได้เงินเป็น Ruby มานะทุกคนนี่ Ruby ถ้าเราขายได้นะครับเราก็จะได้เงินเป็น Ruby นะทุกคนแล้ว Ruby เอาไปทำอะไรได้ เพื่อนๆขายหมูเป็นได้เป็น Ruby เสร็จนะครับเราก็จะมากดที่ Ruby Shop นะครับนี่ Ruby Shop ก็ประมาณนี้นี่แล้วก็จะมีของพวกนี้ให้ซื้อไว้อัปเกรดหมูนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วก็มีธีมให้ซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ใน shop นะครับก็จะมีเป็น มีหมูให้ซื้อนะครับเป็นเอาพวกนี้ก็หลังเราต้องปลดเลเวลนะครับก็จะเลเวล10เลเวล15เลเวล20นะครับถึงจะซื้อได้แล้วก็ในส่วนของไอเทมนะทุกคนก็จะมียาเร่งยาเติบโตยาอะไร <laughs> ยาพวกนี้ก็ค่อนข้างแพงนิดนึงก็ถ้าใครไม่มีเพชรเยอะก็อย่าซื้อนะทุกคนค่อนข้างแพงแล้วก็อาหารก็มีตามนี้นะครับยิ่งเลเวลเราเยอะเท่าไหร่เราก็จะสามารถซื้ออาหารได้มากขึ้นนะครับนี่อันนี้เอาไว้แกล้งเพื่อนนะทุกคนก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะเดี๋ยวเพื่อนด่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก security ตำรวจนะครับแล้วก็มีเอาไว้ทำความสะอาดอาบน้ำให้หมูมั้ง ก็ค่อนข้างแพงนิดนึง 3,500 เพชรก็ถ้าไม่ได้เติมเยอะก็อย่าซื้อทุกคนค่อนข้างแพงแล้วก็มี Battle Pass นะครับหลังจากเกมเปิดก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อ pass ไว้เล่นก็ได้นะครับค่อนข้างดีเหมือนมากๆของแจกเยอะจริงๆ friend ก็มากดตรงนี้นะครับ add เพื่อนกด invite เราสามารถชวนเพื่อนได้15คนเราก็จะได้หมูตัวนี้นะทุกคนเป็นหมูเขียว ระบบก็ประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันตอน Open Beta นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอน Open Beta นะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย